5. พฤติกรรมที่บั่นทอนอายุขัยของท่านหลังอายุ 60 ปี จงหยุดการกระทำในชีวิตประจำวันที่ทำลายสุขภาพของท่านอย่างเงียบๆทันที คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมคนบางคนในวัยเดียวกันถึงดูแข็งแรงและมีชีวิตชีวา ในขณะที่บางคนกลับอ่อนแอแรงเรื่อยๆ หากคุณได้รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงที่สร้างความแตกต่างนี้ คุณอาจจะประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง การวิจัยด้านสาธารณสุขทั้งในและต่างประเทศ ได้เปิดเผยว่ามี 5 พฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่ดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไร กำลังค่อยๆ บั่นทอนอายุขัยของท่านในขณะนี้อยู่ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พฤติกรรมที่เป็นอันตรายที่รู้จักกันทั่วไป เช่น การสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ แต่เป็นนิสัยเล็กน้อยที่เราทำซ้ำทุกวันอย่างไม่ใส่ใจ ซึ่งกำลังเร่งความชราของเราอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พฤติกรรมทั้ง 5 นี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า เร่งกระบวนการชราในระดับเซลล์ และทำให้อวัยวะสำคัญอย่างหัวใจ สมอง และระบบภูมิคุ้มกัน อ่อนแอแรงพร้อมกัน ภายในไม่กี่นาทีต่อจากนี้ท่านจะได้รู้ถึง 5 พฤติกรรมที่ซ่อนอยู่ ซึ่งกำลังลดอายุขัยของท่าน และวิธีการที่จะพลิกกลับผลกระทบเหล่านั้นได้ตั้งแต่วันนี้ ขั้นแรกเราจะเปิดเผยนิสัยยามเช้าที่ไม่คาดคิด ซึ่งกำลังทำลายสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของท่าน โดยที่ท่านไม่รู้ตัว ประการที่ 2เราจะอธิบายรูปแบบพฤติกรรมทางสังคมที่พบบ่อย ซึ่งเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากการวิจัยมากมาย ประการที่ 3 เราจะชี้ให้เห็นถึงนิสัยยามค่ำคืนที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งขัดขวางการฟื้นตัวของร่างกาย และเร่งความชรา ประการที่ 4 เราจะชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาดในพฤติกรรมการรับประทานอาหารซึ่งประมาณ 70% ของผู้สูงอายุทำผิดพลาด ซึ่งทำให้กระดูกและอวัยวะภายในอ่อนแอแรงอย่างรวดเร็ว และประการสุดท้าย ข้อที่ 5 ซึ่งเป็นปัจจัยในชีวิตประจำวันที่แพทย์มักไม่ได้กล่าวถึง แต่ส่งผลร้ายแรงที่สุดต่อการมีอายุยืนยาว ทุกข้อเหล่านี้มาพร้อมกับวิธีแก้ไขที่ง่ายและใช้งานได้จริง ซึ่งใครๆก็สามารถทำได้ หากท่านดูวิดีโอนี้จนจบท่านจะได้รับแผนปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมสำหรับชีวิตวัยเกษียณที่มีสุขภาพดีและมีชีวิตชีวาพฤติกรรมที่ 1 การงดอาหารเช้าหรือรับประทานอาหารเช้าสายเกินไป การงดอาหารเช้าหรือรับประทานอาหารเช้าสายเกินไป ภายนอกอาจดูไม่เป็นปัญหา แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นพฤติกรรมอันตรายที่ค่อยๆบั่นทอนเวลาชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อายุเกิน 60 ปี หลายคนข้ามมื้อเช้าเพราะคิดว่าไม่หิวหรือคิดว่าการอดอาหารเป็นช่วง intermittent fasting นั้นดีต่อสุขภาพ แต่นิสัยนี้สามารถสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าที่คิดเมื่อเราอายุมากขึ้น เมตาบอลิซึมจะช้าลงเรื่อยๆ และการงดอาหารเช้าจะทำลายจังหวะนี้โดยสิ้นเชิง ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่จากการสำรวจของทีมวิจัยจากศูนย์โรคหัวใจ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พบว่าหากสภาวะเช่นนี้ดำเนินต่อไป จะทำให้เกิดภาระสะสมต่อหัวใจและหลอดเลือด และเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจ ขาดเลือดหรือโรคหลอดเลือดสมองสูงถึง 27% แต่เรื่องที่น่าตกใจไม่ได้จบเพียงแค่นั้น การรับประทานอาหารมื้อแรกสายเกินไป จะทำให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาล และอินซูลินได้อย่างเหมาะสม และดูดซึมสารอาหารอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ช่วงเช้าเป็นช่วงที่ความไวต่ออินซูลินสูงที่สุด หากพลาดช่วงเวลาทองนี้ ระดับน้ำตาลในเลือดจะยังคงสูงเป็นเวลานาน และความเสี่ยงที่จะนำไปสู่โรคเบาหวานประเภท 2 จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความจริงที่ว่าประมาณ 1 ใน 4 ของผู้สูงอายุไทยที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปเป็นโรคเบาหวานก็มีความเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับพฤติกรรมการกินเช่นนี้ การงดอาหารเช้ายังส่งผลกระทบอย่างมากต่อสมอง สมองใช้กลูโคสเป็นเชื้อเพลิงหลัก และการอดอาหารเป็นเวลานานจะทำให้เกิดปัญหาด้านสมาธิและความจำ งานวิจัยในกลุ่มผู้สูงอายุพบว่าผู้ที่งดอาหารเช้าบ่อยครั้งมีอัตราการลดลงของการทำงานของความรู้ความเข้าใจเร็วกว่าคนที่ไม่เป็นอย่างมาก และมีอัตราการเกิดภาวะสมองเสื่อมสูงกว่าถึง 35% หลายคนมองข้ามความจริงที่ว่าอาหารมื้อเดียวนี้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพสมอง นอกจากนี้ปัญหาการสูญเสียกล้ามเนื้อก็ไม่ควรมองข้าม หลังจากอายุ 60 ปี การต่อสู้กับภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย ซาโคเพเนีย จะเริ่มต้นขึ้นตามธรรมชาติ หากร่างกายไม่ได้รับโปรตีนเพียงพอจากอาหารเช้า ร่างกายจะสลายกล้ามเนื้อของตัวเองเพื่อหาพลังงานสิ่งนี้ทำให้ความแข็งแรงทางกายภาพลดลงอย่างรวดเร็ว และความสามารถในการทรงตัวอ่อนแอลง ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้มอย่างมาก การหกล้มเป็นหนึ่งในอุบัติเหตุที่พบบ่อยที่สุด และอันตรายที่สุดในผู้สูงอายุ พฤติกรรมการนี้ยังมีผลร้ายแรงต่อภูมิคุ้มกัน อาหารเช้าเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นจังหวะภูมิคุ้มกันของวัน การพลาดมื้อนี้จะทำให้การผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวล่าช้า และความต้านทานต่อไวรัสภายนอก หรือการติดเชื้อลดลงอย่างเห็นได้ชัด ท้ายที่สุดแล้วในวัยที่แม้แต่ไข้หวัดหรือการอักเสบเล็กน้อยก็สามารถลุกลามเป็นโรคร้ายแรงได้ นิสัยนี้จึงอันตรายยิ่งขึ้น แล้ววิธีแก้ไขซับซ้อนหรือไม่ ไม่เลย ท่านสามารถรับประทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนสูงภายใน 2 ชั่วโมงหลังตื่นนอนได้ง่ายๆ เติมโปรตีน 25-30 กรัมจากไข่ต้ม เนื้อไก่โยเกิร์ต หรือชีสไขมันต่ำและเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวโอ๊ต หรือขนมปังโฮลวีต เพื่อให้พลังงานคงอยู่ได้นาน การบริโภคไขมันดี เช่น ถั่วหรืออะโวคาโด ก็จะช่วยบำรุงสุขภาพสมองและสมดุลของฮอร์โมนได้อย่างมาก นิสัยง่ายๆนี้จะฟื้นฟูจังหวะชีวิต เสถียรภาพของน้ำตาลในเลือด ปกป้องกล้ามเนื้อ และให้เชื้อเพลิงที่จำเป็นแก่สมอง ผู้ที่ยังมีชีวิตชีวาและมีสุขภาพดี หลังอายุ 60 ปีทุกคนถือว่าอาหารเช้าเป็นสิ่งจำเป็นไม่ใช่ทางเลือก พวกเขาปฏิบัติต่ออาหารเช้าเหมือนยา และใช้เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ยังไม่สายเกินไป ลองทำตั้งแต่วันนี้เลย พฤติกรรมที่ 2 การนั่งเป็นเวลานาน พฤติกรรมที่ 2 ที่กัดกินชีวิตของท่าน คือการใช้ชีวิตด้วยการนั่งเป็นเวลานาน ทุกวันนี้พฤติกรรมนี้ถูกเรียกว่าการสูบบุหรี่ครั้งที่ 2 เนื่องจากก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่น่ากลัว คุณรู้หรือไม่ว่าหากคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้เป็นเวลามากกว่า 6 ชั่วโมงต่อวัน นั่นเป็นการลดอายุขัยของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือ หรือทำกิจกรรมอดิเรก หากคุณนั่งนิ่ง ๆ เป็นเวลานาน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงลบในร่างกาย ปัญหาแรกที่เห็นได้ชัดคือการไหลเวียนของเลือดไปยังขาช้าลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งนี้ทำให้คราบไขมันสะสมในหลอดเลือดอย่างรวดเร็ว และภาวะหลอดเลือดแดงแข็งจะดำเนินไปเร็วกว่าเมื่อเทียบกับเวลาที่คุณกำลังทำกิจกรรมอื่น ๆ การศึกษาติดตามผลระยะยาวในผู้สูงอายุไทยกว่า 5,000 ค้นพบว่าผู้ที่ใช้เวลานั่งนานมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหัวใจสูงขึ้นเกือบ 40% แม้ว่าพวกเขาจะออกกำลังกายเป็นประจำในตอนเช้าก็ตาม การเดินในตอนเช้าเพียงครั้งเดียวไม่สามารถชดเชยนิสัยการนั่งตลอดวันได้ ปัญหาไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เมื่อท่านั่งนานกล้ามเนื้อจะไม่เคลื่อนไหวทำให้ความสามารถในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดลดลง หากกล้ามเนื้อไม่ดึงกลูโคส ระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารจะยังคงสูงเป็นเวลานาน ทำให้หลอดเลือดและเส้นประสาทเริ่มเสียหาย ผู้ที่ทำซ้ำพฤติกรรมนี้บ่อยครั้ง แม้จะยังไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวาน แต่ก็มักจะแสดงภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นภาวะก่อนเบาหวานแล้ว พฤติกรรมนี้ยังส่งผลเสียอย่างมากต่อกระดูกและข้อต่อ การนั่งนานๆจะทำให้กระดูกสันหลังถูกกดทับอย่างผิดปกติ ทำให้เกิดการสึกหรอของแผ่นดิสเร็วขึ้น และอาการปวดหลังกลายเป็นเรื้อรัง กล้ามเนื้อรอบอุ้งเชิงกรานจะสั้นลง กล้ามเนื้อก้นอ่อนแอแรง และท่าทางโดยรวมจะบิดเบี้ยว สิ่งนี้ทำให้การทรงตัวและการรับรู้สมดุลของร่างกายลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้มอย่างมาก การหกล้มมีผลร้ายแรงถึงชีวิต ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆในผู้สูงอายุที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป การทำงานของภูมิคุ้มกันก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ระบบน้ำเหลืองมีบทบาทในการกำจัดของเสียและสารพิษในร่างกาย แต่เนื่องจากไม่มีปั๊มเหมือนหัวใจ หากไม่มีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ น้ำเหลืองก็จะไม่ไหลเวียน ท้ายที่สุดแล้ว นิสัยการนั่งเป็นเวลานาน จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมดเป็นอัมพาตและเป็นสาเหตุที่ทำให้โรคอักเสบแพร่กระจายไปทั่วร่างกาย ในด้านจิตใจก็เป็นอันตรายอย่างยิ่ง การไหลเวียนของเลือดที่ลดลงทำให้ปริมาณออกซิเจนที่ไปยังสมองลดลง และส่งผลให้ส่วนฮิปโปแคมปัสที่รับผิดชอบความจำบางลงเรื่อยๆ การสแกนสมองด้วย MRI เนี่ยเปิดเผยว่าผู้สูงอายุที่ใช้เวลานั่งส่วนใหญ่ในแต่ละวัน มีอัตราการลดลงของการทำงานของความรู้ความเข้าใจเร็วกว่าคนที่ไม่เป็น และมีอาการเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมที่เด่นชัดขึ้น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่ายินดีคือการแก้ไขปัญหานี้ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างหนัก สิ่งสำคัญคือการไม่นั่งนานเกินไป สร้างนิสัยในการลุกขึ้น และขยับร่างกายเพียง 2 นาที ทุกๆ 30 นาที การไปที่ครัวเพื่อดื่มน้ำ การเดินยกเข่าอยู่กับที่ หรือการยืดเส้นยืดสายง่ายๆ ก็จะช่วยให้เมตาบอลิซึม และการไหลเวียนของเลือดกลับมาเป็นปกติ สิ่งสำคัญคือการเพิ่มการเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน การพูดคุยทางโทรศัพท์ในขณะยืน การพูดคุยทางโทรศัพท์ การยกน่องในขณะที่ชงกาแฟ หรือการลุกขึ้นนั่งบนเก้าอี้ทานอาหาร 10 ครั้งก็เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่ยอดเยี่ยม การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้สะสมกันในแต่ละวัน เพื่อเป็นเกราะป้องกันที่ทรงพลังสำหรับร่างกายของเรา หากเป็นไปได้เมื่ออ่านหนังสือหรือทำงาน อย่าเพียงแค่นั่ง ลองใช้โต๊ะยืนแบบพกพา เพื่อสลับระหว่างการนั่งและการยืนอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งสำคัญคือการหลีกเลี่ยง การไม่เคลื่อนไหวเป็นระยะเวลานานต่อเนื่อง ไม่ใช่การห้ามไม่ให้นั่งเลย ผู้สูงอายุในโลกที่อายุยืนยาวจะเคลื่อนไหวเพื่อทำบางสิ่งตลอดทั้งวัน เพราะชีวิตประจำวันของพวกเขาคือการเคลื่อนไหว ร่างกายของเราถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหว และการรักษารูปแบบนั้นไว้คือเคล็ดลับพื้นฐาน และสำคัญที่สุดในการรักษาสุขภาพ หลังอายุ 60 ปี พฤติกรรมที่ 3 การดื่มน้ำไม่เพียงพอตลอดวัน พฤติกรรมที่ 3 ที่กัดกินอายุขัยอย่างเงียบๆ เริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายกว่าที่คิด นั่นคือการดื่มน้ำไม่เพียงพอตลอดทั้งวัน ผู้สูงอายุหลายคนละเลยการบริโภคน้ำ โดยให้เหตุผลว่าไม่กระหายน้ำ หรือดื่มน้ำแล้วต้องเข้าห้องน้ำบ่อย แต่นิสัยนี้สร้างความเสียหายต่อร่างกายมากกว่าแค่ความกระหาย และก็นิสัยนี้เมื่ออายุเกิน 60 ปีเนี่ยความรู้สึกกระหายน้ำนั้นลดลงตามธรรมชาติ ดังนั้นร่างกายจึงค่อยๆขาดน้ำจากภายใน โดยที่เจ้าของร่างกายไม่รู้ตัว เมื่อร่างกายขาดน้ำสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือเลือดจะเริ่มข้นขึ้น ทำให้หัวใจต้องบีบตัวแรงขึ้นและบ่อยขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย ซึ่งนำไปสู่ความดันโลหิตสูงและภาระต่อกล้ามเนื้อหัวใจ ทีมวิจัยจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ติดตามผลผู้ป่วย 15,000 คนเป็นเวลา 25 ปี และพบว่าผู้ที่มีภาวะขาดน้ำเรื้อรัง มีความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลว สูงกว่าคนที่ไม่เป็นถึง 50% ในสภาวะที่หัวใจอ่อนล้าอยู่แล้ว ด้วยความชรา การขาดน้ำยิ่งทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น จนอาจถึงจุดที่ทนไม่ไหว นอกจากนี้ยังเกิดภาระหนักต่อไต ไตมีหน้าที่กรองของเสียและผลพลอยได้จากการเผาผลาญยาต่างๆ และต้องมีน้ำเพียงพอ จึงจะทำงานได้อย่างถูกต้อง ในภาวะขาดน้ำไตจะพยายามรักษาน้ำโดยการทำให้ปัสสาวะเข้มข้นขึ้น แต่ในกระบวนการนี้สารอันตรายจะสะสมอยู่ในปัสสาวะทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ง่ายต่อการเกิดนิ่วในไต สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือหากร่างกายขาดน้ำอย่างต่อเนื่อง สารพิษจะยังคงอยู่ในกระแสเลือด และไหลเวียนไปทั่วร่างกาย ทำลายการทำงานของอวัยวะ และเนื่องจากอาการการทำงานของไตที่ลดลงอย่างช้าๆ มักไม่ปรากฏให้เห็น ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้ตัวเมื่อถึงขั้นที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้ แล้วสุขภาพสมองก็เป็นอีกส่วนที่ได้รับผลกระทบ สมองประกอบด้วยน้ำมากกว่า 70% การขาดน้ำจะทำให้เนื้อเยื่อสมองหดตัวชั่วคราว ทำให้สมาธิความจำและการตัดสินใจลดลงอย่างเห็นได้ชัด การศึกษาด้านประสาทวิทยาศาสตร์ในประเทศที่ใช้ MRI เปิดเผยว่า ผู้สูงอายุที่มีภาวะขาดน้ำแสดงการลดลงของการรู้คิดในระดับที่คล้ายกับผู้ที่มีอายุมากกว่า 10 ปี ผลที่ตามมาคือภาวะขาดน้ำเรื้อรัง สามารถเร่งความชราของสมอง และเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมได้ อาการปวดข้อต่อก็จะแย่ลง กระดูกอ่อนระหว่างข้อต่อส่วนใหญ่ประกอบด้วยน้ำ และน้ำนี้ทำหน้าที่ดูดซับแรงกระแทก แต่เมื่อร่างกายขาดน้ำ กระดูกอ่อนจะแห้งและแรงเสียดทานจะรุนแรงขึ้นทำให้เกิดการอักเสบและเพิ่มความเจ็บปวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอาการข้ออักเสบอยู่แล้ว การขาดน้ำเป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้อาการปวดแย่ลง นอกจากนี้ปัญหาการท้องผูกซึ่งหลายคนประสบหลังจากอายุ 60 ปี ก็มีความเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับการขาดน้ำ เมื่อร่างกายขาดน้ำ ลำไส้ใหญ่จะดูดซึมน้ำจากอุจจาระมากขึ้น ทำให้เกิดอาการแข็งถ่ายลำบาก และอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อน เช่น ริดสีดวงทวารหรือลำไส้อุดตัน ความสามารถในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายก็จะลดลง ผู้สูงอายุเหงื่อออกน้อยลง และมีฟังก์ชันควบคุมอุณหภูมิอ่อนแอ การขาดน้ำจึงเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหมดสติ หรือโรคลมแดดในสภาพอากาศร้อน แม้ในฤดูใบไม้ร่วง หรือต้นฤดูร้อนที่ดูไม่ร้อนนัก การขาดน้ำสะสมก็สามารถทำให้ร่างกายร้อนจัดได้อย่างง่ายดาย วิธีแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ไม่ซับซ้อน หัวใจสำคัญคือการบริโภคน้ำอย่างมีกลยุทธ์ตลอดทั้งวัน ทันทีที่ตื่นนอนในตอนเช้า ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วเพื่อเติมน้ำที่สูญเสียไปตลอดทั้งคืน จากนั้นสร้างนิสัยในการจิบน้ำทีละน้อยบ่อยๆตลอดวัน โดยไม่ต้องรอให้รู้สึกกระหาย การวางขวดน้ำไว้ใกล้ตัวเป็นสิ่งสำคัญ หากอากาศร้อนหรือคุณกำลังรับประทานยาขับปัสสาวะ คุณควรเพิ่มปริมาณน้ำให้ได้มากกว่า 8 แก้วต่อวัน การใช้การแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือ เพื่อเตือนให้ดื่มน้ำทุก 2 ชั่วโมง ก็เป็นวิธีที่ดี หากคุณไม่ชอบรสชาติของน้ำเปล่า ลองเพิ่มส่วนผสมง่ายๆ เช่น มะนาว แตงกวา หรือขิง เพื่อเพิ่มรสชาติ อาหารที่มีปริมาณน้ำสูง เช่น แตงโม แตงกวา หรือซุป ก็ช่วยในการบริโภคน้ำได้มาก การตรวจสอบสถานะของน้ำผ่านสีปัสสาวะก็เป็นวิธีที่ดี หากปัสสาวะมีสีเหลืองอ่อนแสดงว่าเหมาะสม แต่หากมีสีเข้มให้ดื่มน้ำทันที ผู้ที่มีสุขภาพดีและอายุยืนยาวที่สุดในโลก เข้าใจว่าน้ำไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นรากฐานของวัน ร่างกายของเราทำการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหลายพันอย่างในแต่ละวัน และทั้งหมดนี้ต้องใช้น้ำ การให้ความสำคัญกับการบริโภคน้ำเหมือนยา เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับชีวิตวัยเกษียณ ที่มีชีวิตชีวาและมีสุขภาพดี ลองเริ่มต้นวันนี้ด้วยน้ำหนึ่งแก้ว พฤติกรรมที่ 4 การตัดขาดการเชื่อมต่อทางสังคมและใช้เวลาอยู่คนเดียวมากเกินไป พฤติกรรมที่ 4 ที่ลดอายุขัยอย่างเงียบๆ เริ่มต้นในพื้นที่ที่ไม่คาดคิด นั่นคือการตัดขาดการเชื่อมต่อทางสังคมและการใช้เวลาอยู่คนเดียวมากเกินไป ภายนอกอาจดูเหมือนเป็นเพียงความแตกต่างของวิถีชีวิต บางคนอาจคิดว่ามันไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร และรู้สึกสบายใจที่จะอยู่คนเดียว แต่การวิจัยทางการแพทย์ระบุชัดเจนว่า ความเหงาและความโดดเดี่ยวเป็นอันตรายต่อสุขภาพพอๆกับการสูบบุหรี่หลายมวนต่อวันเมื่อเวลาอยู่คนเดียวเพิ่มขึ้น ร่างกายจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นในฐานะภัยคุกคาม และระบบประสาทจะอยู่ในสภาวะตึงเครียดอย่างไม่หยุดหย่อน การขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอย่างต่อเนื่องทำให้ฮอร์โมนความเครียดเช่นคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนหลั่งออกมาตลอดเวลา ซึ่งส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ภูมิคุ้มกัน อ่อนแอแรง และเกิดการอักเสบทั่วร่างกายการศึกษาติดตามผู้สูงอายุในประเทศในระยะยาว พบว่าผู้ที่ถูกโดดเดี่ยวทางสังคมมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 29% และโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้น 32% ขึ้น การล่มสลายของระบบภูมิคุ้มกันนั้นชัดเจนยิ่งกว่า การวิเคราะห์เลือดของผู้สูงอายุที่โดดเดี่ยวพบว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวของพวกเขามีปฏิกิริยาทางพันธุกรรมที่ผิดปกติ ราวกับว่าพวกเขากำลังถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง เมื่อร่างกายตอบสนองต่อภัยคุกคามอย่างต่อเนื่อง ทรัพยากรภูมิคุ้มกันจะหมดลง และพวกเขาก็จะอ่อนแอต่อโรคมะเร็ง โรคแพ้ภูมิตัวเอง และโรคติดเชื้อต่างๆได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ความเหงายังส่งผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพสมอง การสนทนา การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการแบ่งปันความคิดเห็นกับผู้อื่นสร้างการเชื่อมต่อของเส้นประสาทใหม่ในสมอง แต่การโดดเดี่ยวเป็นเวลานานจะทำให้โอกาสเหล่านี้หายไปทั้งหมด คำศัพท์จะลดลง ความเร็วในการตอบสนองช้าลง และความจำก็จะอ่อนแอแรงเรื่อยๆ การศึกษา MRE สมองจริงยืนยันว่าผู้สูงอายุที่ใช้เวลาอยู่คนเดียวมากเกินไป มีการลดลงของสสารสีเทาที่รับผิดชอบความจำและการควบคุมอารมณ์อย่างเห็นได้ชัด และความชราของสมองก็ดำเนินไปเร็วขึ้น เมื่อการโดดเดี่ยวดำเนินไปภาวะซึมเศร้าจึงแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทางสังคม เราต้องการการสนทนาและการเอาใจใส่เพื่อมีชีวิตอยู่ เมื่อความต้องการนี้ไม่ได้รับการตอบสนอง การผลิตสารสื่อประสาทในสมอง เช่นเซโรโทนินและโดปามีนจะลดลง อารมณ์จะซึมเศร้าลง และความเหงาก็จะลึกซึ้งยิ่งขึ้น ปัญหาคือภาวะซึมเศร้านี้ไม่ได้อยู่แค่ในความรู้สึกเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพหัวใจ ขัดขวางการนอนหลับลึกในเวลากลางคืน และขัดขวางการฟื้นฟูเซลล์ นอกจากนี้เมื่อเวลาอยู่คนเดียวเพิ่มขึ้น ความสามารถในการดูแลสุขภาพของตนเองก็ลดลง ไม่มีใครคอยดูแลหรือสังเกตจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะข้ามมื้ออาหาร ลืมกินยา หรือเพิกเฉยต่อสัญญาณความผิดปกติในร่างกาย ท้ายที่สุดแล้วการละเลยตนเองนี้จะนำไปสู่การเสื่อมสภาพของปัญหาสุขภาพต่างๆ ที่ซับซ้อนในการหลุดพ้นจากความโดดเดี่ยวนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมีสติ แม้ว่าใจจะไม่เต็มใจ แต่ให้เข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมที่มีกำหนดการแน่นอนทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นชมรมอ่านหนังสือ ชมรมทำสวนผัก องค์กรทางศาสนา หรือกิจกรรมอาสาสมัครรูปแบบใดก็ได้ สิ่งสำคัญคือ ความสม่ำเสมอไม่ใช่สิ่งที่ทำ เมื่อคุณพบเจอคนหน้าเดิมบ่อยๆ ความสัมพันธ์ก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติการสนทนาทางวิดีโอหรือโทรศัพท์กับครอบครัวหรือเพื่อนทุกสัปดาห์ในเวลาที่กำหนดก็เป็นสิ่งที่ดี สิ่งสำคัญคือการบันทึกไว้ในตารางเวลาเหมือนกับการนัดแพทย์และปฏิบัติตามอย่างสม่ำเสมอ พยายามอย่ารับประทานอาหารคนเดียว แต่แบ่งปันกับใครบางคน การรับประทานอาหารร่วมกันให้ความมั่นคงทางอารมณ์และความสมดุลทางโภชนาการอย่างมาก หากสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็มีประสิทธิภาพมาก โดยเฉพาะสุนัขที่ต้องพาไปเดินเล่นทุกวัน จะบังคับให้คุณออกไปข้างนอก และการสนทนากับคนอื่นๆ ก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงยังมีผลช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้อีกด้วย หากคุณเคยทำงานมาก่อน ลองพิจารณาทำงานนอกเวลา หรือเป็นที่ปรึกษา ไม่ใช่เพื่อหาเงิน แต่เพื่อให้มีกิจวัตรประจำวัน และการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ซึ่งสามารถเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับชีวิตได้ การเป็นอาสาสมัครในโรงเรียน ศูนย์สวัสดิการ หรือโรงพยาบาล ก็เป็นทางเลือกที่ดี ความรู้สึกเติมเต็มที่ได้รับจากการช่วยเหลือผู้อื่นจะฟื้นฟูความรู้สึก มีจุดมุ่งหมายในชีวิต และเสริมสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกับชุมชน ผู้ที่มีอายุยืนยาวทั่วโลกมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างรุ่น และการมีส่วนร่วมในชุมชนอย่างกระตือรือร้น ความสัมพันธ์ไม่ใช่ทางเลือก เป็นเงื่อนไขทางชีวภาพที่จำเป็นสำหรับการมีอายุยืนยาวหลังอายุ 60 ปียังไม่สายเกินไป การทักทายอย่างอบอุ่น การสนทนาเล็กๆ น้อยๆ หรือโทรศัพท์สั้นๆ กับใครบางคน สามารถเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงสุขภาพของท่านได้ พฤติกรรมที่ 5 การใช้ยาหลายชนิดพร้อมกัน โดยไม่มีการทบทวนเป็นประจำ พฤติกรรมที่ 5 และร้ายแรงที่หลายคนมองข้าม คือการใช้ยาหลายชนิดพร้อมกัน โดยไม่มีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ท่านอาจคิดว่าการดูแลสุขภาพของท่านเป็นอย่างดีเมื่อรับประทานยาทั้งเช้าและเย็น แต่การใช้ยาหลายชนิดพร้อมกัน polypharmacy ซึ่งหมายถึงการใช้ยาตั้งแต่ 5 ชนิดขึ้นไปในระยะยาว สามารถสร้างปัญหาที่น่ากลัวกว่าโรคเสียอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุมากขึ้น ความสามารถในการล้างพิษของตับและไตจะลดลง และอัตราการเผาผลาญยาจะช้าลง ทำให้ความเป็นพิษที่สะสมในร่างกายเพิ่มขึ้น แม้ว่าปริมาณยาจะน้อยก็ตาม ปัญหาคือยาเหล่านี้มักถูกสั่งโดยแพทย์จากหลายสาขา และถูกรับประทานโดยไม่ได้พิจารณาปฏิกิริยาระหว่างกันเลย ยกตัวอย่างคุณสมสอยที่จังหวัดอยุธยา เธอรับประทานยาลดความดันโลหิตจากแพทย์หัวใจ ยาเบาหวานจากแพทย์ต่อมไร้ท่อ และยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวดจากแพทย์โรคข้อ รวมเป็น 8 ชนิดต่อวัน การรวมกันของยาเหล่านี้ไม่เคยมีการทดลองทางคลินิก และเป็นเรื่องยากที่จะคาดการณ์ผลข้างเคียงใดๆที่อาจเกิดขึ้น ในความเป็นจริงเมื่อรับประทานยาหลายชนิดร่วมกันอาการใหม่ๆก็เกิดขึ้น และมีการเพิ่มยาอื่นๆเข้าไปอีก ทำให้เกิดวงจรอุบาทที่ยาเองกลายเป็นพิษที่ทำลายสุขภาพ การสะสมของยาเหล่านี้สามารถนำไปสู่อาการวิงเวียนศีรษะความสับสน การหกล้ม หรือแม้กระทั่งความเสียหายของอวัยวะในหลายกรณีอาการเหล่านี้มักเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงความชรา แต่ความจริงแล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นปฏิกิริยาจากความเป็นพิษของยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาที่มีส่วนผสมที่ขัดขวางสารสื่อประสาทที่จำเป็นสำหรับความจำและการเรียนรู้ จะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมอย่างมาก การรับประทานยาเหล่านี้หลายชนิด ซึ่งมักพบในยาลดความดันโลหิต ยานอนหลับ ยาแก้แพ้ และยาสำหรับกระเพาะปัสสาวะอาจเพิ่มอัตราการเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ถึง 54% ความเสี่ยงต่อการหกล้มก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เมื่อรับประทานยาลดความดันโลหิต ยาที่ทำให้วิงเวียนศีรษะ และยาที่ทำให้การมองเห็นพร่ามัวพร้อมกัน ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้เพียงแค่ลุกขึ้นยืน การหกล้มเป็นหนึ่งในอุบัติเหตุที่พบบ่อยที่สุดที่นำไปสู่การเสียชีวิตในผู้สูงอายุ แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากยาเหล่านี้มักถูกมองข้ามไปว่าเป็นเพราะความชรา นอกจากนี้ยาจะทำให้สารอาหารในร่างกายหมดไปอย่างเงียบๆ ยาลดไขมันในเลือดลดโคเอนไซม์ Q10 ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของหัวใจและกล้ามเนื้อ ยาขับปัสสาวะจะขับแร่ธาตุที่จำเป็น เช่น โพแทสเซียมและแมกนีเซียมออกไป และยากดกรดในกระเพาะอาหารจะขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม ธาตุเหล็ก และวิตามิน B4 ผลที่ตามมาคือความเหนื่อยล้า ความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ และภาวะโลหิตจาง ซึ่งนำไปสู่วงจรอุบาทของการใช้ยาเพิ่มเติม ภาระทางการเงินก็ไม่สามารถมองข้ามได้ การใช้จ่ายหลายพันบาทต่อเดือนสำหรับค่ายา หมายความว่าไม่มีเงินเหลือสำหรับการลงทุนเพื่อสุขภาพที่แท้จริง เช่น อาหารที่ดี การตรวจสุขภาพ การออกกำลังกาย และการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ยาควรเป็นเครื่องมือในการปกป้องสุขภาพ ไม่ใช่เป็นศูนย์กลางที่กัดกินคุณภาพชีวิต ขั้นตอนแรกในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้คือการตรวจสอบยาที่กำลังรับประทานอยู่ทั้งหมด และลดหรือหยุดยาที่ไม่จำเป็น ให้เข้ารับการทบทวนยา Medication Review โดยแพทย์หรือเภสัชกรอย่างน้อยปีละครั้ง ท่านสามารถใช้บริการปรึกษาด้านยาฟรีที่ร้านขายยาใกล้บ้านได้ สิ่งสำคัญคือการนำยาทั้งหมดรวมถึงอาหารเสริม ยาสมุนไพร และวิตามินต่างๆ ไปให้แพทย์หรือเภสัชกรดูและอธิบาย ท่านควรตั้งคำถามกับตัวเองเกี่ยวกับยาแต่ละชนิด ยานี้กินเพื่ออาการอะไรกันแน่ มันยังจำเป็นอยู่หรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหยุดกิน ฉันสามารถลดปริมาณยาได้หรือไม่ ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต มียาหลายตัวที่เคยรับประทานเป็นเวลานาน ซึ่งจริงๆ แล้วไม่จำเป็นอีกต่อไป การลดหรือหยุดยาภายใต้การดูแลของแพทย์ สามารถเป็นโอกาสในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตได้ การสร้างนิสัยในการบันทึกสภาวะร่างกายตามช่วงเวลาของวันก็มีประโยชน์อย่างมาก อาการเวียนศีรษะ ง่วงนอน ปวดท้อง หรือนอนไม่หลับที่เกิดขึ้นทันที หลังจากรับประทานยาอาจไม่ใช่แค่ความชรา แต่เป็นผลข้างเคียงที่ชัดเจน คุณต้องจดบันทึกเพื่อไม่ให้พลาดสัญญาณเหล่านี้ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่ลดยาที่ไม่จำเป็นมีความสุขกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับการเพิ่มยาใหม่ จุดร่วมของผู้ที่อายุยืนยาวที่สุดคือ การใช้ยาให้น้อยที่สุด และให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหาร การเคลื่อนไหว และจังหวะชีวิตให้มากที่สุด ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนจากการพึ่งพายาไปสู่ชีวิตที่อ่านและปรับสัญญาณของร่างกายตนเอง การลดยาต่างหากที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่แท้จริง สรุปนิสัยทั้ง 5 ประการที่ได้กล่าวถึงได้แก่ การงดอาหารเช้า การนั่งตลอดวัน การขาดน้ำเรื้อรัง การตัดขาดความสัมพันธ์ และการใช้ยาโดยไม่มีการตรวจสอบ ล้วนเป็นวิถีชีวิตที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตนเอง สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือแม้หลังจากอายุ 60 ปีแล้ว ร่างกายของเรายังคงมีความสามารถในการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง และฟื้นฟูตัวเองได้ เมื่อท่านเริ่มรับประทานโปรตีนในตอนเช้าเคลื่อนไหวเป็นระยะ ดื่มน้ำบ่อยๆ เชื่อมโยงกับผู้คนและตรวจสอบและลดยาของท่าน นั่นไม่ใช่แค่การป้องกันไม่ให้แย่ลง แต่การทำงานที่เสียหายไปแล้วก็สามารถฟื้นคืนมาได้ในความเป็นจริง หลายคนที่เปลี่ยนพฤติกรรมทั้ง 5 นี้จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง ที่เห็นได้ชัดเจนภายในไม่กี่สัปดาห์ มีผู้คนจำนวนมากที่รายงานว่ารู้สึกสมองปลอดโปร่งขึ้น มีเรี่ยวแรงมากขึ้น นอนหลับได้ลึกขึ้น และมีพลังงานตลอดวันอายุเป็นเพียงตัวเลข ไม่ได้หมายความถึงโชคชะตาที่จะต้องอ่อนแอลง วิธีการที่เราเลือกใช้ชีวิตในแต่ละวันจะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตจะเป็นเพียงการอยู่รอด หรือจะเปลี่ยนไปสู่ชีวิตวัยเกษียณที่มีชีวิตชีวา เป้าหมายไม่ใช่การมีชีวิตที่ยืนยาวที่สุด แต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีศักดิ์ศรี นั่นแหละคือการมีอายุยืนยาวที่แท้จริง การเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องยาก หากท่านรู้สึกว่าฉันต้องเปลี่ยน หลังจากดูวิดีโอนี้ การตัดสินใจนั้นคือก้าวแรกแล้ว หากท่านคิดว่าวิดีโอนี้จำเป็นสำหรับใครบางคน โปรดแบ่งปันให้กับครอบครัวหรือเพื่อนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป การแบ่งปันวิดีโอเพียงครั้งเดียวอาจเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของใครบางคนได้ หากวิดีโอมีประโยชน์โปรดกดถูกใจ และหากท่านไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพดังกล่าวในอนาคต โปรดสมัครรับข้อมูลและกดแจ้งเตือน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของท่านยังไม่จบลง ตอนนี้คือการเริ่มต้นที่แท้จริง ช่องของเราจะร่วมเดินทางไปกับท่านเสมอ หากท่านต้องการให้วันพรุ่งนี้มีสุขภาพดีขึ้น โปรดเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้